โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งมิตรภาพที่ 78 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 ในปีการศึกษา 2567 ทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีความรู้ควบคู่คุณธรรม มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตลอดจนมีทักษะจำเป็นในการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยก่อนเปิดเรียนได้จัดกิจกรรมการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การประชุมผู้ปกครองนักเรียนเพื่อชี้แจงแนวนโยบายการจัดการศึกษาของโรงเรียนและดำเนินกิจกรรมพัฒนาต่างๆ ดังนี้ 4 พฤษภาคม 2567 จัดกิจกรรมเปิดเทอมสร้างสุขให้ความรักก่อนให้ความรู้กิจกรรมทำบุญตักบาตรและกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมเพื่อสร้างความรักความอบอุ่นและความปลอดภัยเมื่อนักเรียนมาโรงเรียน วันที่ 25 พฤษภาคม 2567 จัดอบรมโครงการทุ่งโป่งรวมใจต้านภัยยาเสพติดและอบายมุขเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันแก่นักเรียน วันที่ 4 มิถุนายน 2567 คณะครูบุคลากรร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันที่ 8 มิถุนายน 2567 คณะครูนำนกโตเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนเพื่อส่งเสริมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นณวัดพระธาตุศรีวิชัย วันที่ 13 มิถุนายน 2567 จัดกิจกรรมพิธีไหว้ครูของนักเรียนเพื่อรำลึกพระคุณบุรพาจารย์ วันที่ 15 มิถุนายน 2567 นำนักเรียนเข้าร่วมฝึกทักษะพื้นฐานทางด้านฟุตบอลเพื่อส่งเสริมสุขภาพอนามัยตนเอง วันที่ 17 มิถุนายน 2567 ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนอาคารประกอบเพื่อให้มีความมั่นคงปลอดภัยและเอื้อต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน วันที่ 22-23 มิถุนายน 2567 นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลต้านภัยยาเสพติดปี 2567 ณ สนามโรงเรียนปายวิทยาคาร วันที่ 26 มิถุนายน 2567 คณะครูและบุคลากรนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านภัยยาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ณ โรงเรียนปายวิทยาคาร วันที่ 12 กรกฎาคม 2567 จัดอบรมพัฒนานักเรียนแกนนำด้านทันตสุขภาพเพื่อการดูแลช่องปากตนเอง วันที่ 16 กรกฎาคม 2567 จัดกิจกรรมถวายเทียนพรรษาเพื่อสืบสานจารีตประเพณีที่ดีงามณวัดทุ่งโป่งวัดกุมแกง วันที่ 19 กรกฎาคม 2567 คณะครูและบุคลากรนำเสนอนวัตกรรมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนณห้องประชุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ 24 กรกฎาคม 2567 จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา และจัดกิจกรรมวันภาษาไทยเพื่ออนุรักษ์ภาษาประจำชาติ วันที่ 25 กรกฎาคม 2567 คณะครูและบุคลากรนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะภาษาไทยเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ วันที่ 9 สิงหาคม 2567 จัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติเพื่อรำลึกถึงพระคุณของแม่ให้กำเนิดเรามาและนักเรียนรับมอบทุนการศึกษาจากพระสมุทรจรปภัสโรเจ้าอาวาสวัดกุงแกงจำนวน 32 ทุน วันที่ 16 สิงหาคม 2567 จัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ วันที่ 31 สิงหาคม 2567 โรงเรียนนำเสนอนวัตกรรมการจัดการศึกษา RC Des Plus M การพัฒนาทักษะการอ่านภาษาไทยของโรงเรียนที่ตั้งอยู่บนพื้นที่สูงทุรกันดารและเกาะแก่งณโรงเรียนอนุบาลปาย วันที่ 4-6 กันยายน 2567 คณะครูและบุคลากรเข้าร่วมการอบรมโรงเรียนคำพ่อสอนให้ครูรักเด็กและให้เด็กรักครูเพื่อสร้างโรงเรียนให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยแก่นักเรียนณศูนย์พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ล้านนาเชียงใหม่ วันที่ 1 ตุลาคม 2567 โรงเรียนจัดกิจกรรมมุทิตาจิตให้แก่คุณครูชวีวรรณจันเพชรเนื่องในโอกาสที่ครูเกษียณอายุราชการครบ 60 ปี วันที่ 8 ตุลาคม 2567 พระครูอนุวัฒน์อินทคุณวัดทุ่งโป่งเมืองปายและคณะศิษย์ได้ร่วมเลี้ยงอาหารกลางวันและไอศกรีมให้แก่นักเรียน วันที่ 23 ตุลาคม 2567 คณะครูและบุคลากรนำนกโตเข้าร่วมแสดงกิจกรรมวัดทุ่งโป่ง วันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับกลุ่มโรงเรียนเพื่อส่งเสริมทักษะทางวิชาการ วันที่ 7 ธันวาคม 2567 รับมอบระบบน้ำสะอาด 2 จุดจากดร.ณรงค์ศักดิ์จำนวนเป็นเงินงบประมาณ 60,000 บาทและสนับสนุนงบประมาณ 25,000 บาทปรับปรุงห้องพยาบาลพร้อมอุปกรณ์และยาสามัญที่จำเป็นให้โรงเรียน วันที่ 15 ธันวาคม 2567 โรงเรียนจัดกิจกรรมทุ่งโป่งฟันรันเดินวิ่งเพื่อสุขภาพสานสัมพันธ์ครอบครัวครั้งที่ 2 เพื่อส่งเสริมสุขภาพนักเรียนและเชื่อมสัมพันธ์ครอบครัวผ่านกิจกรรมการเดินการวิ่ง วันที่ 19-21 ธันวาคม 2567 นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อส่งเสริมทักษะทางวิชาการ วันที่ 27 ธันวาคม 2567 จัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กิจกรรมแลกของขวัญแจกรางวัล วันที่ 5 มกราคม 2568 คณะครูและบุคลากรเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเชื่อมไมตรีครู 4 อำเภอเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 วันที่ 10 มกราคม 2568 จัดกิจกรรมกีฬาสีภายในโรงเรียนปีการศึกษา 2567 วันที่ 11 มกราคม 2568 ร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติที่องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งยาว วันที่ 16 มกราคม 2568 คณะครูและบุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมวันครูภาคเช้ากิจกรรมรำลึกพระคุณบุรพาจารย์ภาคบ่ายการแข่งกีฬาเชื่อมความสามัคคีและนักเรียนรับมอบทุนการศึกษาจากพระครูอนุวัฒน์อินทคุณวัดทุ่งโป่งเมืองปายและคณะศิษย์จำนวน 100 ทุน วันที่ 22-24 มกราคม 2568 นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนประจำปี 2567 ณ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา วันที่ 27 มกราคม 2568 พระสมุทรจรปภัสโรพร้อมคณะศรัทธาได้มอบอุปกรณ์การเรียนและเลี้ยงอาหารกลางวันแก่นักเรียน วันที่ 30 มกราคม 2568 โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งมิตรภาพที่ 78 นำเสนอผลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทองณโรงเรียนอนุบาลปาย วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 นำนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ร่วมทดสอบการศึกษาขั้นพื้นฐานโอเน็ตเพื่อวัดความรู้ความสามารถของนักเรียน วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 คณะครูและบุคลากรนักเรียนจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเนื่องในวันมาฆบูชาและเวลา 9 นาฬิกานำนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทดสอบการอ่านออกเสียงและอ่านรู้เรื่องเพื่อวัดความรู้ความสามารถของนักเรียน วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 จัดกิจกรรมเดินทางไกลลูกเสือสำรอง วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 จัดกิจกรรมเดินทางไกลลูกเสือสามัญ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 นำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันการแข่งขันวาดภาพระบายสีและการแข่งขันรำนกรำโตกิจกรรมเทศกาลงานศิลป์ปายวิทยาคารครั้งที่ 2 ณ โรงเรียนปายวิทยาคาร วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 นำนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทดสอบการศึกษาขั้นพื้นฐานนันทีเพื่อวัดความรู้ความสามารถของนักเรียนด้านคณิตศาสตร์และภาษาไทย ทางด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนได้รับการจัดสรรทุนการศึกษาจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ และมอบให้กับนักเรียนยากจนพิเศษแบบมีเงื่อนไขทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนจากสพฐ.และผู้ใหญ่ใจดีมามอบให้แก่นักเรียนที่มีฐานะยากจนขาดแคลนทุนทรัพย์เป็นการแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง นอกจากนี้โรงเรียนของเรายังได้จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญโดยใช้โครงงานคุณธรรมเป็นแนวทางการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์พัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน รวมถึงการจัดทำโครงงานอาชีพเพื่อฝึกทักษะการมีอาชีพมีงานทำการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ที่สำคัญนักเรียนสามารถนำความรู้และทักษะเหล่านี้ไปปรับประยุกต์ใช้ได้ในอนาคตสืบไป